กรอบนอกนุ่มใน
เอาลูก ประมาณไหนคะลูกพี่
เอา นี่ก็ได้
เดี๋ยวลองดูให้แป๊บนึงนะคะ
นี่แต่นะเนี่ย
มันน่าจะนิ่มไป
ได้ไหม
ลูกนี้น่าจะนิ่มไปนะคะ
ก็ไม่รู้ก็ถามว่าเลือกลูกไหนก็ไม่รู้ลูกไหน
เอาประมาณกี่โลเลยอะพี่ ดูดิ
อ่า
ลองเจาะ
น่าจะนี่ไปไหมลูกเนี้ยก่อน
ให้พี่ลองกด
แข็งไปไหม
แข็งไปแข็งไป
แข็งไป
นี่
เหรอ
ใช่เขากินเลยอะค่ะ
ใช่ใช่
คือนิ่มหน่อยๆไม่เละมาก
อ่าค่ะ ไม่เป็นไรเรากินได้แต่แข็งไปก็ไม่
แป๊บนึงจ้า น่าจะแข็งหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะ ได้ไหมไม่แข็ง
เออนี่ก็
หรือจะเอานิ่มกว่านี้คะ
นี่กว่านี้หน่อย
อ๋อปลาเลยนี่กรอบนอกนุ่มในเอานิ่มกว่านี้นิดนึง
ค่ะ ทุเรียนไหนอะที่ไหนอะ
จันทบุรีค่ะแป๊บนึงนะคะ
อ๋อทุเรียนจัน โล160
ค่ะ
ได้อยู่
อันนี้นะคะ
ขอบค่ะ
ไม่เป็นไรกินได้
380ค่ะ เดี๋ยวหนูบอกให้ก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้หมอนทองเหรอคะหรือว่าอะไร
หมอนทองค่ะ
โอ้ย สวย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็หมด
แม่โต๊ะนั้นมันไม่มีมันเริ่มมืด ไม่ตะปูมันหลุดเมื่อเช้าอ่ะ
อืมงามงามโอ้สวยมาก อืม